ความคืบหน้าล่าสุดทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับอยู่ดีๆทนายหิวแสงปีหกสามแห่งกระบือนครโชโง่สะเทือนวงการทนายดันมาสร้างคอนเทนต์ให้อิคคิวแห่งนครแสงสว่างแสงแห่งความจริงได้ข่าวว่าอ้วกแตกตับแตกม้ามแตกกลับคอกแทบไม่ทันแล้วไอ้น้องบับบับอะไรเอ่ยพี่น้องซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าพระหมอผีนักข่าวทนายเอื้อประโยชน์แสวงหาข่าวคอนเทนต์จัดฉากเข้าทีมสร้างภาพมีนักปั้นมีผู้กำกับปังปุริเย่ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทนายสายธรรมะชนะอธรรมนะคะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ท่านทนายค่ะความดีต้องชนะความชั่วแน่นอนค่ะถัดมานะครับบอกว่าเมืองกระบือนครที่พวกสัมภเวสีสิงสถิตอยู่แม่นบอกคะท่านทนายอีคิวถัดมานะครับบอกว่าคนมหาชัยแวะมาขำได้ไหมคะฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าเด็กคนนี้ทำเป็นปากเก่งว่าทนายสมเกียรติอีกทำไมรู้สึกไม่ชอบทนายน้อยคนนี้เลยเฮ้อถัดมานะครับบอกว่าทนายต้องจัดให้เด็กมันได้เข็ดหลาบบ้างนะคะถัดมานะครับบอกว่าสมศักดิ์ฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าเอาหนักๆจ้าบับบับบับถัดมานะครับบอกว่ากระบือนครถัดมานะครับบอกว่าทำไมดูทนวยน้องร้อนลนจังเลยนิ่งไว้ลูกนะถัดมานะครับบอกว่าบัฟฟาโลภาษาไทยแปลว่าจุดจุดจุดถัดมานะครับบอกว่าทนายต้องจัดให้เด็กมันได้เข็ดหลาบบ้างนะถัดมานะครับบอกว่าสาธุสาธุค่ะถัดมานะครับบอกว่าขอให้ทนายสายธรรมะจงชนะนะคะถัดมานะครับบอกว่าส่งกำลังใจให้ทนายสมเกียรติค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะท่านทนายถัดมานะครับบอกว่าอยากได้ดูไลฟ์สดแต่ไม่เคยเจออีกเลยสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับทุ่มครึ่งอย่าพลาดมาจองที่นั่งกันกล่องดำมีคนรู้ว่าใครเป็นเจ้าของเสยตำรวจฝากมาบอกมาพบด่วนเองรู้ได้ไงว่าเจ้าของชื่อสุภัตรา หาเรื่องให้เขา ไอ้ทนวยการ์ตูน ปีหกสาม เอ็งซวยแน่ เจ้าของสำนวนเอาเรื่องเพราะเองน่ะไลฟ์ยืนยันพร้อมลงเพจของตนเอง โชว์โง่เองนะ พี่เตือนแล้วนะ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า เอาให้สาสมกับที่มันทำคนอื่น ตีตั๋วกลับเลยค่ะท่าน ก็มันอวดเบ่งนัก นี่แหละค่ะ ฟ้ามีตา คนถัดมานะครับบอกว่า แต่ที่แน่ๆ ทนายอีกคน โดนเขาซื้อตัวไปแล้ว ถัดมานะครับบอกว่า ทนายไม่เคยเอ่ยถึงใคร แต่มีคนดิ้น ร้อนตัว ปกติแล้วคนที่ไม่ได้ทำจะอยู่เงียบๆ เฉยๆ เช่น ทน อุดร ในอุดรน่ะมีทนายเป็นร้อยคน แต่มีคนดิ้น ถัดมานะครับบอกว่า ตีตั๋วจองด้านหน้าเลยค่ะคุณทนายที่อังกฤษเปิดฟังทนายไลฟ์สดไปด้วยทำงานไปด้วย เป็นกำลังใจให้ค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า รอความจริง เจ้าของซิมเป็นผู้หญิงจริงๆหรือคะ คุณทนายดูมาจากการ์ตูน ถัดมานะครับบอกว่า เห็นความเดือดร้อนของคนอื่นเป็นเรื่องตลกหรือไง ถึงทำกันแบบนี้ คุกตารางทั้งนั้นเลย ไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่ากล้าทำได้ลงคอเพื่อ ถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะ เขารู้ได้ไง เมื่อกี้เห็นไลฟ์สดอยู่กับแม่น้องชมพู่ ถัดมานะครับบอกว่า จัดให้เต็มข้อ พวกดูถูกความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น ให้ได้รับบทเรียน หากเจอกับตัวจะทนได้เหมือนลุงกับป้าไหม รวมทั้งน้องมนน้องโอม ที่ต้องมารับแรงกดดันกับพวกนี้ ถัดมาครับบอกว่าอย่าปล่อยให้เป็นภัยต่อสังคม ใช้ความรู้ไปในทางที่ผิด และทำให้คนอื่นเดือดร้อน โดยใช้กฎหมายไปในทางที่ผิด ถัดมานะครับบอกว่า เห็นทนวยการ์ตูนโพสต์ไปละเมื่อเช้า แต่รอรอฟังความจริงจากคุณทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นฝั่งผีหัวเราะเยาะกันใหญ่ ว่าเจ้าของคือเต้าของรถคันเก่า ถัดมานะครับบอกว่า จองตั๋วแถวหน้าเลยค่ะ คุณทนาย ถัดมานะครับบอกว่า เป็นกำลังใจให้ท่านทนายสมเกียรติค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าจัดให้หนักคนหิวคดี ตนก็ยังไม่รอดยังมาเกาะชาวบ้าน ถัดมานะครับบอกว่าโชว์ความฉลาดให้โลกรู้ สุดท้ายตายอย่างเครียด ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะท่านทนาย รอแถวหน้าเลยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง ความคืบหน้าจากคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลไว้ดังนี้ครับ ยูทูบเบอร์ค่อยๆหนีลุงพล ชายหนุ่มทำสวนยางและรับจ้างทำงานทั่วไป รวมทั้งขับรถรับจ้าง ชีวิตพลิกผัน สุดโต่ง ถูกแม่เด็กชี้ตรงๆว่าอุ้มลูกเธอไปตาย เหมือนกระสุนล้านนัด สาดใส่ลุงพล แม่เด็กอ้างว่าตำรวจให้พูด ซึ่งเสนอข่าวโดยนายพุทธไผ่จึงแยกแตกกอทันที การพุ่งเป้าตรง ทำให้คนไม่เชื่อ หันมาช่วยลุงป้า เกิด เอฟ ซี และยูทูบเบอร์มากมาย ชายหนุ่มที่ไม่มีใครรู้จัก กระโดดขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง ลุงพลดังทั้งในและต่างประเทศ ครบปีและคงดังอีกยาวนาน คดีถูกยึดที่ทำกินสามคดี ทำให้ป่าไม้กับตำรวจหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ผมโพสต์กันไว้ทุกช่องหลายโพสต์ จนการตั้งข้อหาลุงยากมาก จะตั้งข้อหาอะไรดี ยูทูบเบอร์และ เอฟ ซี มีน้ำใจน่าชมเชย มาบ้านลุงและพักใกล้บ้านลุง สั้นยาวต่างกันไป น้ำใจนี้ต้องจำไว้ ยูทูบเบอร์มากมาย จากบ้านมาพักอยู่หลายเดือน ค่าใช้จ่ายเกินหมื่นบาทต่อเดือน มีรายได้ก็สมควรแล้ว ส่วนยูทูบเบอร์ปลอมขายข่าว ให้คนหาเรื่องจะไม่ขอกล่าว ระยะนี้โควิดกระจายทุกแห่ง ทำให้กิจกรรมที่ลานพญานาคกกอกหยุดนิ่ง ไม่มีรายได้ ยูทูบเบอร์จึงต้องลดค่าใช้จ่ายกลับบ้านไปดูแลพ่อแม่ สามี ลูก เมีย โควิดกระทบทั่วทุกคน เอฟ ซี ไม่มีเงินเติมเน็ต ต้องเก็บเงินไว้กิน เห็นได้จาก YouTube มีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน แต่คนดูหลักร้อยหรือแค่พันคน YouTube และ เอฟ ซี ไม่ได้ลดลงทิ้งลุงพลจนหมดเหมือนบางคนพูด แต่จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อการยึดของป่าไม้จบลง คนมามากมาย จะมาชมพญานาคอีกยาวนาน ลุงป้าแค่ขายกระเป๋าเสื้อผ้าของที่ระลึกก็รวยทุกวันแล้ว ไม่ต้องทำงานเหนื่อย ซื้อรถไถมาแย่งงานเพื่อนบ้านให้พวกเขาคอมเมนต์เอา สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า ความชอบธรรมคือบุญบารมีสรรสร้าง กรรมเก่า ส่งผลให้ได้รับผลดีคนอิจฉาบางคน อกจะแตกตาย แต่สำหรับเรานั้นดีใจแทนครอบครัว วิภารักกันดีมาก ดีใจด้วย ถัดมานะครับบอกว่า เขียนได้น่าอ่านมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ได้เขียนเรื่องราวดีๆไว้ ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณแทนครอบครัววิภาสำหรับความรู้สึกดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าเขียนได้ละเอียดยิบเลยจ้า ข่าวน่าสนใจมาก ถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะ ท่านวีระยังส่งกำลังใจไปเคียงข้างทุกคนเสมอนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดังนี้ครับ บทเรียนสอบสวน วางตัวแพะ ติดตามคดีน้องชมพู่หายตั้งแต่วันแรก สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนถึงตอนนี้เข้าใจตลอดมาว่า บ้านแม่ชมพู่ ลุงพล และเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้เคียงกัน ปลูกบ้านอยู่เป็นกลุ่ม พอกลางเดือนเมษายน หกสี่ ผมสังเกตว่าบ้านลุงไม่อยู่ในกลุ่ม แต่อยู่เยื้องคนละฝั่งถนน ไกลจากบ้านน้อง ซึ่งต้องเดินเข้าซอยเล็ก รวมประมาณ สามร้อย เมตร ถ้าลุงเดินไปอุ้มน้อง ตอนเช้า เวลา เก้าโมงเศษ เดินไปกลับหรือขึ้นเขา ย่อมมีคนเห็นอย่างแน่นอน บ้านลุงสร้างอยู่อีกฝั่งถนน โดดเดี่ยว หลังเดียว เหมือนคนหัวเดียวกระเทียมลีบ เพราะเป็นเขยต่างถิ่น ย่อมไม่มีใครมาช่วยอุ้มน้อง เหตุใดไม่สงสัยคนบ้านใกล้ๆ บ้านน้อง วันที่น้องหาย ลุงพลมีตารางทำงานทั้งวัน เริ่มจากตอนเช้าไปวัดสัญญาณกับป้าแตน แม่น้องชมพู่ ตายาย วิชาสอบสวนแปลกๆนี้คงทนยืนยาวเป็นปีจนน่าประหลาดใจมาก ลุงกลับจากไร่ยาง กินข้าว แต่งตัว ตามตาราง งานไปรับส่งพระข้ามจังหวัดถึงบ่ายเย็น คนที่มีงานวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม กำหนดงานไว้ตายตัวแบบนี้ จะมีใครบ้างที่มีกระจิตกระใจ เดินไปอุ้มเด็ก มีชีวิต ร้องได้ พูดได้มาเก็บไว้ ไปกลับเกินครึ่งกิโลเมตร ลุงกินข้าวอิ่มทุกมื้อ แต่เด็กท้องว่าง ไม่ได้กินอาหารเลย ลุงไม่ได้ใจร้าย เช่นนั้นแน่ ทุกขั้นตอนที่กล่าว ล้วนบ่งบอกว่า ลุงพลไม่เกี่ยวข้องใดๆ กับการหายตัวไปของน้องชมพู่ การสร้างคนดีให้เป็นคนผิด หรือแพะในสายตาคนทั่วไป โดยไม่มีเหตุผลประกอบสนับสนุนอะไรเลย บ่งบอกว่าลุงพลไม่ได้ทำ ลุงเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอดกาล สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ที่ได้แสดงความคิดเห็นนะครับ คนแรกบอกว่า เราติดตามข่าวตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เราไม่เชื่อว่าลุงพลเป็นคนทำ อย่าลืมนะ ลุง ถ้าเรื่องเสร็จเมื่อไหร่ อย่าลืมฟ้องกลับ คนที่พูดว่าสงสัยลุง เอามันให้ไม่มีที่ยืนเลย ถัดมานะครับบอกว่า เห็นด้วยกับบทความที่คุณวีระหลงสมบูรณ์เขียนมาทุกข้อค่ะ อ่านแล้วรู้สึกโล่งสมองดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ลุงไม่ได้ทำแน่ค่ะ เห็นด้วย แล้วคนที่ใส่ร้ายแกไม่เกรงกลัวบาปกรรมหรืออย่างไร หรือเขาไม่มีศาสนาอนาจใจจริงๆ ถัดมานะครับบอกว่า แม่น้องเป็นเหยื่อของสื่อดัง โดยเฉพาะของรัฐ อะไรๆนั่นน่ะ สื่อไม่ยอมจบอย่างที่แม่ต้องการ เที่ยวตามสอบ ตามสัมภาษณ์แม่น้องตลอด จนกระทั่งแม่น้องตกหลุมพรางของสื่อไปโดยไม่รู้ตัว ถัดมานะครับบอกว่า เหตุผลอะไรถึงสงสัยลุง